ที่เราลงรูปแล้วเขาบอกว่าเราติดยา โอ้โหขี้ยาเลยอ่ะมันแรงอ่ะผมว่าแรงนะตรวจเยี่ยวโชว์ได้เลยไหมอ่ะถ้าโชว์ได้ผมโชว์เลยแบบมันไม่แฟร์กันเลยอ่ะ
นี่
เขาแค่แบบเห็นรอยสักผมอย่างเงี้ยบางทีเขามองเลยนะว่าแบบเฮ้ยมึง อยู่แดนไหน เฮ้ย บอกสักเรื้อนเลยเหรอแรงไหมเปล่าเขาเปรียบเทียบเกินไปอ่ะขอมากๆเลยครับเรื่องรอยสักไม่มองกันในภาพดีๆกันบ้างเลย ก็คืออันนี้คือ ลดเพื่อเล่นหนังเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะครับผม
จริงเหรอพี่พศให้โจทย์นี้มาเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า ให้มันตรงกับ character ในหนังนิดนึงครับก็เลยต้องลดครับ
ตอนที่โค้ชบีฟต้องบีฟยังไงบ้างครับตอนที่อยู่กับเราตอนนั้น
ก็คืออย่างตอนแรกคือพี่พศบอกเลยว่ามึงไปลดน้ำหนักครับผม
เขาให้ลดกิโลให้ลดกิโลจากกิโลถึงกิโล
10 ครับ
10
10เลยเหรอ
ตอนแรกอ้วนตับเลยครับ
อืม
ก็คือมาถึงปุ๊บพี่พศบอกมึงอืดมากเลย
เออ
ครับ
ในบทนี้ทำไมถึงต้องลดน้ำหนักเพื่อให้เข้ากับบทบาทครับบทมันเป็นยังไง
ก็ยังไม่บอกได้ไหมถ้าบอกจะรู้เลยอ่ะไปดูในโรงกันได้ไหมอ่ะอันนี้
มันยากไหม10 โล10 โลเนี้ย10 โลเนี้ยมันยากไหมเขาให้รางวัลเราไหมว่าโลนึงกี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะอันนี้ไม่ได้มีคุยกันเลยอันนี้
เออ
ครับ
อ่ะ อืม
ก็นานนะครับถามว่านานไหมก็เป็นเดือนเลยเพราะว่าผมต้องกินข้าวอย่างน้อยก็ได้วันละมื้อแล้วก็ต้องกินนมถ้าเราหิวก็กินนมเอาอย่างเดียวครับผม
อืม
ก็คือเพิ่มค่าตัวให้เท่าหนึ่งที่พจน์บอก
โอ้ยสาธุครับ
อ่ะแต่ล่าสุดมันก็เป็นไวรัลคือแชร์กันไปในช่วงโซเชียลว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
ใช่
อ่ะเป็นไงเราเจอเห็นไวรัลนั้นมันตกใจหรือยังไงไหม
โอ้โหอันไม่ตกใจเท่าไหร่ครับก็ถามว่าตกใจก็มีบ้างแต่คือเขาเปรียบเทียบเกินไปอ่ะรูปนั้นมันรูปตั้งแต่ผมเข้าวงการครั้งแรกเลยนะ
เออ
และรูปอันนั้นคือปัจจุบันที่ผมแบบลดน้ำหนักมาเล่นหนังอ่ะมันไม่แฟร์กันเลยอ่ะ
เออ เออ จะมีการเปรียบ
แต่คนมันก็เหม็นแรงไงว่าแบบเฮ้ยติดยาหรือเปล่าอ่ะข้อนี้ก่อนเป็นไงบ้าง
อืม
อันนี้คือตรวจเยี่ยวโชว์ได้เลยไหมอ่ะถ้าโชว์ได้ผ่มโชว์เลยแบบบางทีก็เข้าใจนะเข้าใจคนเลยที่แบบว่าคนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วแบบอยู่ดีๆมาพูดแบบเฮ้ยแม่งเล่นยาอะไรอย่างเงี้ยคือ
นี
อืมมันบั่นทอนเราแค่ไหนคะ
ก็ถามว่าบั่นทอนก็นิดนึงนะอย่างตอนแรกยังไม่ค่อยบั่นทอนเท่าไหร่แต่พอมาตอนหลังที่เราลงรูปแล้วเขาบอกว่าเราติดยาเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขามองกันแต่ภาพลบไม่เคยคือมองกันแต่ไม่มองกันในภาพดีๆกันบ้างเลย
อืม อืม
ครับแล้ว
ครับ
ครอบครัวเราอ่ะครอบครัวเราเป็นไงบ้างเขาถามมาว่าเฮ้ยไอ้
อืม
โอ้โห
เบสอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็อย่างเพื่อนพี่สาวก็ทักมาหรือว่าจะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มากันหมดเลยครับผมเยอะมากๆ
สภาพจิตใจตอนที่เห็นคอมเมนต์เห็นการเปรียบเทียบเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่เบส
ก็ยังดียังโชคดีที่ได้กำลังใจดีครับก็ยัง
อืม
มีพี่สาวคอยโทรมาให้กำลังใจมีพ่อ ครอบครัวให้กำลังใจอยู่บ้าง
ไม่ถึงกับหมดกำลังใจในการทุ่มทุนในการแสดงถูกไหมคะ
ไม่ครับผมโอ้โหลดมาขนาดนี้แล้วไม่ได้แล้ว
เออ อ่ะแล้วนอกจากเรื่องนี้ด้วยมันก็จะมีเรื่องแบบอ่ะสักเรื้อนว่ะอะไรเงี้ยอ่ะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
โอ้โห อยากให้แบบเฮ้ยบอกสักเรื้อนเลยเหรอแรงไหมเปล่า <laughs> ก็แบบมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วผมชอบมากแล้วแบบ
มันเป็นศิลปะ
เออ
อยากจะบอกเนี่ยแค่ไอปลาตัวเดียวเนี่ย ได้รถคันหนึ่งเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่อยากโชว์นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ครับ
เออ อันนี้ character ในตัวละครแหละ
แต่ว่าการสักนี่สักมานานหรือยังคะ
อ่ะ
อันนี้สักมาตั้งแต่ถ้า คือผมเป็นคนชอบเรื่องนี้ด้วยครับคือผมไปสักทางน้ำมันก่อน15ครับ
อ่า
คือก็แบบสายหัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแต่อย่างคือคนมันก็แบบไอ้นี้ไปเยอะไงเพราะว่าภาพที่เราเห็นคือใสๆแล้วอยู่มาทางนี้ยังไงมันมีจุดเปลี่ยนไหมครับหรือว่า
คือเหมือนอย่างตอนแรกอะเราสักออกนอกร่มผ้าไม่ได้ครับคือตอนแรกอะเราสักอยู่แล้วเราสักมาตั้งนานแล้วครับแต่คือเราสักในร่มผ้าหมดเลยจน
อ่า
อืม
เนี่ยแหละมันแบบล้นแล้วคือเขาไม่เห็นตอนแบบมันล้นไปหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้ว
เออล้นล้น
<laughs> ตรงนี้ก็อยากให้ยอมรับนะอยากแบบขอมากๆเลยครับเรื่องรอยสักคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอมากๆเพราะว่า บางทีอ่ะเขาแค่แบบเห็นรอยสักผมอย่างเงี้ยบางทีเขามองเลยนะว่าแบบเฮ้ยมึง อยู่แดนไหน
โอ้โห
<laughs> คือ
เออ
ผมแบบบางทีก็น้อยใจเหมือนกัน
เออ
<laughs> คือกูสักมาโอ้ยทำไมถึงแบบบางทีแบบแดนไหนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแบบผมแบบอยากให้มองดีๆกันบ้างครับผม ครับ
อืม
มันมีผลกับงานเราไหมคะตอนพอสักออกมาแล้วเปิดเผยรอยสักเนี้ยค่ะ
ก็ถามว่าเปิดพอเปิดปุ๊บมีปัญหาเยอะเลยครับก็อยากเตือนด้วยวัยรุ่นที่เข้าวงการใหม่ๆเลยครับว่าอย่าไปสักเลยเด็ดขาดนะครับคือก็อยากเตือนน้องๆไว้เพราะว่ามันตัดสิทธิของตัวเราเยอะมากๆนะครับถ้าเราสักออกนอกร่มผ้ามา หรือว่าจะในร่มผ้าก็เหอะมันก็ยังมีสิทธิอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็อยากให้คิดเยอะๆถ้าจะสักนะครับ
แปลว่างานที่รับก็คือจะเป็นงานที่ character ชัดเจนแบบนี้ถูกไหมคะที่ยังรับได้
ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากกว่าครับผมว่าอันนี้
อ่ะแล้วอย่างเรื่องงานในวงการเนี่ยอ่ะมันก็หายไปสักพักหนึ่งคนก็มองว่าอีหรือว่าไอ้นี่มันตกอับหรือเปล่ามีป่ะมีคนคอมเมนต์อย่างนี้ไหม
ก็มีนะครับมีมาอยู่เหมือนกันแต่ผม
เออ
บ้านผมขายข้าวมันไก่ผมมีข้าวกิน
ใส่หนังมาใส่หนังไหม
<laughs> มี
กินหนังกินเนื้อเต็มที่เนาะ
เออแล้วหลังจากเนี้ยอ่ะเรามองตัวเองแบบเนี้ย happy กับทรงนี้แล้วหรือว่าจะเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อยนึงดีให้มันแบบหรือว่าไง
ขอเวลา2 เดือนแล้วเรามาเจอกัน
เน่
เพราะในหัวผมบอกแล้วรอดูมึงนะไอ้เบส
เออ
ในหัวคือพี่บอย
<laughs> โอ้ยพาผมซวยด้วย
สวยไปด้วยเลยซิกแพคต้องมีอีก2 เดือนรู้
<laughs> ใช่แล้ว
เอ
ที่จะกลับมาเพิ่มน้ำหนักให้มันเท่าเดิมหรือว่า
อ
ประมาณไหนดีคะ
ก็ตอนนี้ที่คิดไว้คืออยากให้มีกล้ามเลยครับ เพราะว่าแบบโดนมองมาแบบเขา บีบกันมาแบบหูมึงขี้ยาเลยอ่ะมันแรงอ่ะผมว่าแรงนะ
แปลว่าสายตา
ผมก็เลยอยากให้แบบมันเพราะผมไม่เคยมีเลยนะที่แบบกล้ามใหญ่กล้ามโตอย่างนี้ไม่เคย
อ่าเดี๋ยวรู้
ก็เลยอยากลองดูสักครั้งครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เลย
เพราะว่าเราโดนกระแสค่อนข้างเยอะ
อะไรนะครับขอ
โทษพี่พศเลยไหมคะ
ต้องโทษคนที่มันไปโพสต์ครับ <laughs> มันทำให้ผมซวย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ